10ช็อตเด็ดลูกคาดไม่ถึงโลกต้องจำให้ตะลึง ว่าไป หะหรือ หะหรือคลิปนี้ไม่มีเจตนาล้อเลียนหรือลบหลู่แต่อย่างใด ดูเพื่อขำๆคลายเครียด หากดูแล้วชอบอกชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อันดับ 10 เริ่มฉายภาพไวอาจจะมองไม่ทันขอให้ท่านวนไปดูภาพช้าอีกสักครั้ง จะเห็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง เป็นยังไงวะเนี่ยลูกเสิร์ฟของปาเหยียนเฮดยกเท้าครั้งแรก พี่แกก็วืดเสียแล้วหรือโยนอะไรของมึงวะไม่เข้าท่าวะเลยอ่ะ
เราคิดว่าลูกเสิร์ฟลูกนี้มันจะต้องออกเราแน่ๆ ใช่ ใช่ เราก็คิดเหมือนกัน
อันดับ 9 เกมเสิร์ฟของทีมบรูไนจี้ไปตัวผู้เล่นเวียดนามสวนกลับกระโดดขึ้นฟาด จังหวะแรกเพื่อนร่วมทีมเตะลูกมาดันไม่ข้ามพี่แกใช้กลยุทธ์วิธี หัวไหล่แถให้มันข้ามไปให้ได้ ย้อนไปดูภาพช้าอีกสักครั้งเบนชาติตัวทำทีมบรูไนลูกอยู่ไหนวะหัวไหล่หัวไหล่ฮารุฮารุ อันดับ 8 มาดูตะกร้อ4คนลูกเสิร์ฟของฮับบี้อับดุลคาเดอร์เสิร์ฟข้ามย้อยมาแดนไทยพี่บีอนุวัฒน์ชัยชนะตัวทำหน้าตะข่ายไม่รีรอโจมตีด้วยลูกโหม่งเคาะไปที่ใบหน้าเต็มๆของอัสเมนนออามี่ไปดู replay อีกครั้งเจ็บนี้อีกนานฮารุฮารุ อันดับ 7 แค้นต้องชำระยังวนเวียนอยู่ที่ตะกร้อ4คนดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ลูกฟาดของไทยติดบล็อกของเสือเหลือง ลูกทะแยงลงด้านข้างผู้ตัดสินดันขานออก โอ้แม่เจ้า ผมเห็นลูกมันลงนะฮาลือฮาลือขอ challenge ด่วนจีสุดท้ายให้ภาพมันฟ้องกูละเพียนะ อันดับ 6 หกเขมรตีลังกาหนุ่มอีเหนาซันโตโซตัวทำหวังเตะหนีบล็อก แต่ขาเจ้ากรรมดันไม่เตะโดนลูก ดูภาพช้าอีกทีเวอร์โอ้ my god พลาดเสียเอง อ้าวไปฝึกมาใหม่จ้าพ่อจ๋า อันดับ 5 มาดูจังหวะทีมชาติไทยซิ่งลูกกันไปมาพอดิบพอดีเตะข้ามมาฝั่งอินโดนีเซีย แต่พอเจ้าพูนวิ่งไปเตะลูกทิ้งเฉย พี่แกดันยืนงงจิตตกกันไปเลยเชียว เออ เป็นจังไดวะเนี่ย อันดับ 4 ดูดีๆ มีเหลี่ยมเหมือนกันลูกเสิร์ฟของไข่นุ้ยฟูฟ่องตอนเป็นหนุ่มปั่นลูกหยอดหน้าตะข่ายเบาๆ แบบไม่เกรงใจคู่ต่อสู้ทำให้หนุ่มอีเหนาเปิดลูกซิงกันไปมา อย่างกับมอซ่อนผ้ามึงเอากูเอา ไงวะเนี่ยว่าไปเฮ้ยพี่แกไม่เล่นอะไรของมันวะเนี่ย อันดับ 3 ว่างามล้ำตามท้องเรื่องนึกว่าดูหนังเกาหลีซีรีส์ดังมึนยังเซจังหวะทวีศักดิ์ของสายเด๋อเปิดลูกพลาดไปดู replay อีกครั้งเซตท่านั่งพับเพียบซะเลยดีกว่าให้มันรู้แล้วรู้รอด อันดับ 2 มาดูพรชัยเขาแก้วซุปเปอร์ปุยจังหวะพี่แก่ขึ้นฟาดแต่ดันพลาดไม่ข้ามซะงั้นนานๆทีพี่แกพลาดฟาดไม่ข้ามสักครั้งไปดูภาพช้าอีกครั้ง
เตะบ่ถึกซุยไปนิดหนึ่งบ่ข้ามไปเลยหงายปางงาง